ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ แจ่วฮ้อนฮ้อนๆ กับบรรยากาศยามแลงนะครับผม จุ่มลงไปจิ้มจุ่มเนาะกับเครื่องสมุนไพรอีสาน บ่ว่าสิเป็นขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด โอ้ย เข้ากันแฮง คิดฮอดอีสานบ้านเฮา มามื้อแลงต้องห้ามพลาดเซตนี้ พาข้าวมื้อแลง 390 บาท แกงผักหวานไข่มดแดงปลาช่อนย่าง ตัวนี้กินกับหยัง กินกับปลาแดกบองป่นปลาทูข้าวเหนียว ปลาทูทอดหอมๆ เลยครับผม มามื้อแลงมานั่งฟังหมอลำ มาฟังเสียงบรรยากาศแบบนั่งกินใต้ถุนบ้าน ยามมื้อแลงกับบรรยากาศตอนแลงนะครับ มื้อนี้ฝนตก ฝนตกต้องมาคู่กันกับ
แจ่ว
แจ่วฮ้อนครับผม ต้องกินอีหยังฮ้อน บอกเลยว่านี่เป็นสูตรพิเศษของร้านมื้อแลง มีความแบบอินเตอร์กับแบบอีสานบ้านเฮาร่วมกัน
เขาเรียกว่าทวิตทวิตกัน
ใช่ เป็นทวิตกัน โดยใช้น้ำปลาโอคอมบุ และก็น้ำดำมาเอ็กกับแจ่วฮ้อนที่ผมตั้งใจเฮ็ดมันแท้ๆ เลย คิดฮอดอีแม่ คิดฮอดแม่ใหญ่ เป็นรสชาติที่แบบบ่กลับบ้านบ่ได้กิน ซิกเนเจอร์ที่บอกเป็นเนื้อสตริปลอยไดเอท เป็นเนื้อแบบดีเลย เป็นเนื้อโคขุนแบบดี 250 บาท 250 กรัม เนื้อเป็นเนื้อย่างเสียบไม้ที่ปรุงรสมา ตัวนี้ซีซันนิ่งมาเรียบร้อยแล้ว เสิร์ฟแบบกับแจ่วแซ่บๆ แบบนี้เลย เผ็ดพริกไทย กลมกล่อม ร้านอาหารอีสานแบบติดแกรมนะครับ ร้านมื้อแลงเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนฮอด 4 ทุ่ม อยู่ที่ชุมชนหนองน้ำเย็น สุขุมวิทนครระยอง 54 สะดวกสบาย มีที่จอดรถรอบร้าน แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามร้านมีที่จอดรถไว้ให้จอดมากกว่า 60 คัน เลี้ยวเข้าตรงมาได้เลย หรือเซิร์ช GPS ได้เลยว่ามื้อแลง ยกอีสานแท้ๆ มาไว้ที่มื้อแลงระยองครับผม